สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาทำข้าวคลุกกะปิค่ะ ข้าวคลุกกะปิเนี่ยเป็นอะไรที่อร่อยนะคะ คู่ครัวคนไทยเรามานาน แล้วเราก็จะกินกับอาหารหลายอย่าง ซึ่งเขาเรียกว่าเครื่องเคียงนะคะ โอเคค่ะ มาดูกันเลยค่ะ เครื่องเคียงมันอาจจะไม่เหมือนเมืองไทยซะทีเดียวนะคะ เราก็ adapt มันไปเรื่อยๆค่ะ ตามสถานการณ์ตามสภาพท้องถิ่นนะคะ เราจะใช้แอปเปิลเขียวแทนมะม่วงนะคะ ปลอกเปลือกออกเสร็จแล้วก็ไปแช่น้ำเกลือไว้เพื่อที่จะไม่ให้มันดำนะคะ หอมแดงหั่นฝอยนะคะ แตงก็หั่นเป็นแว่นๆนะคะ ตามใจชอบใครจะหั่นยาวก็ได้ แอปเปิลหลังจากที่เราแช่น้ำเกลือนะคะ ก็จะเอาออกมาแล้วก็มาหั่นฝอยเหมือนกันค่ะ เอากระทะตั้งไฟใช้ไฟค่อนข้างแรงนะคะ ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็ทุบกระเทียมลงไปตามด้วยกะปิค่ะ ผัดจนกะปิหอมนะคะ จากนั้นเราก็จะเอาข้าวที่เราหุงเอาไว้ลงไป ข้าวนี้จะต้องหุงไว้แล้วก็ปล่อยให้มันเย็นก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะมาจัดจานกันนะคะ ข้าวที่คลุกกะปิแล้วนะคะ กุนเชียงทอดค่ะ แอปเปิลหั่นฝอยนะคะ ไข่เส้นหรือไข่ฝอยนะคะ หอมซอยค่ะ แตงนะคะ ตามด้วยหมูหวานค่ะ นี่ค่ะ หน้าตาของข้าวคลุกกะปิเสร็จเรียบร้อยแล้ว น่าทานมากและอร่อยด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมนะคะ ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกๆท่านค่ะ พบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ